สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Hashtag City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเข้าได้เลยไม่ต้องสอบนะครับ และที่สำคัญเซิร์ฟนี้มี mod เป็นของตัวเองด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ นี่หน้าหล่อเลยนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้ใช้ mod ของทางเซิร์ฟเลยนะ เราจะได้รับตังค์สองหมื่นนะครับ และรับของขวัญฟรีตรงนี้ด้วยอีก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ในกระเป๋าของเรานะครับ จะมีกาชาปองเด็กใหม่ให้ด้วยหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็จะมี skin ผู้ชายกับ skin ผู้หญิงนะครับ มี skin ผู้หญิงว้าเป็นคนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ skin ผู้ชายดีกว่านะครับ มันเท่ดีนะครับ นี่ skin เด็กใหม่ก็คือในเซิร์ฟนี้ใช้ตัวเกมของทางเซิร์ฟนะครับ ทุกคนก็จะมองเห็นเหมือนเรานี่แหละนะครับ นี่แล้วก็ในเซิร์ฟนี้เพิ่มกระเป๋าได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้แหละนะครับ รับกาชาปองหนึ่งลูกนะครับ และเด็กใหม่ทุกคนนะครับต้องทำงานนะครับ แต่ก่อนจะทำงานเราต้องมีรถก่อนนะครับ ก็คือแจกตังมา สองหมื่นห้าพัน เราต้องไปซื้อรถก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะเราวิ่งขึ้นไปด้านบนเลยนะ นี่ท่าวิ่งนะครับ mod นี้บอกเลยว่ามีทุกอย่างนะครับ มีรถ skin ด้วยเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ลายซาสึเกะนะครับ มีแลมโบด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรถส้มคันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อรถนะครับ วิธีไปซื้อรถนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ให้เราเปิด map ขึ้นมานะ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะ เราก็แค่ไปจุดที่มันเป็นรูปรถนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นจุดซื้อรถนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อรถกันนะ กด N นะครับ สตาร์ทรถนี่อ่ะ แล้วก็ขับไปแหละนะครับ ใกล้ๆแถวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเต็นท์ขายรถ โอ้ยเดี๋ยวรถ รถมันแรงจัง นี่เลยครับ นี่ โอ้โห รถเราก็เท่นะครับ ก็คือ skin พวกนี้เห็นกันหมดทุกคนนะครับ นี่คนอยู่กันเพียบนะครับเซิร์ฟนี้ และเราก็วิ่งขึ้นมาซื้อรถด้านบนนะครับ และแนะนำให้ซื้อรถป๊อปก่อนนะครับ ห้าพัน นะ เพราะว่าเรามีตังค์แค่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้ามีตังค์ก็ค่อยมาซื้อพวก บี เอ็ม Mustang พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถในเซิร์ฟนี้กันก่อนเลยนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ต้องลง mod นะครับ เพราะว่าเห็นเหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ นี่อันนี้เป็นรถในเซิร์ฟเลยนะครับ ผมชอบคันสีส้มคันนี้นะครับ สวยสุดจัดนะครับ นี่มีหลายคันนะครับ ทุกคนน่าจะชอบนะครับ มีมัดตรงมัดแตงมาหมดนะครับ นี่ จี ที อาร์ จี ที โอ มาหมดนะครับ นี่มีบูคาติด้วยนะครับ คันนี้คันซาสึเกะ ว้าว ไม่ใช่สิ เฮ้ย นั่นมันนารูโตะ ฝั่งนี้น่าจะซาสึเกะใช่ไหมนี่เลยโอ้ยโคตรสวยนะครับ เทพสายฟ้าว่าไปนั่น นี่มีหลายคันนะครับมอไม่ธรรมดานะครับเซิร์ฟนี้ ลองมาเล่นดูนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่ต้องลง mod แล้วก็เห็นเหมือนกันหมดนะครับ พวก skin ตัวละครหรือว่าพวก skin ของรถนะ อืม มีหมดเลยนะครับ และเด็กใหม่ทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วไม่รู้ว่าจะทำงานยังไงในเซิร์ฟนี้นะครับ วิธีทำงานนั้นง่ายมากๆนะครับ พิมพ์ทับ จี พี เอส แต่ว่ามันจะไม่มีงานขาวนะครับ หรือว่างานถูกกฎหมายนะครับ ให้เราเลือกไปที่สถานที่ทั่วไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไว้ที่จุดดูอาชีพตรงนี้แหละนะครับ นี่มันก็จะมีจุดขึ้นมาในแผนที่นะครับ แล้วก็มาจุดตรงนี้เลยนะครับ ในเซิร์ฟนี้จะไม่บอกใน เอ่อ จี พี เอส เนาะแต่ว่ามันจะให้เราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวใหม่ดีนะครับมีงานใหม่นะจะเป็นงานเก็บพริกชี้ฟ้านะครับมีงานจีลงจีเหล็กนะครับมีหมดเลยนะครับในเซิร์ฟนี้นะและในเซิร์ฟนี้ก็สร้างแก๊งได้ด้วยนะครับมาห้าสร้างแก๊งฟรีมาสิบคนลงสูตรให้ด้วยนะครับก็คือสร้างสูตรให้ฟรีนะครับถ้ามาสิบคนเนาะถ้ามาห้าคนก็สร้างแก๊งฟรีไปเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่ skin โคตรเท่นะครับ skin พวกนี้นะครับติดตัวเราเลยนะครับและทุกคนเห็นเหมือนกับเรานะครับเพราะว่าใช้ตัวเกมเหมือนกันเนาะนี่เรามีบ้านแก๊งแล้วนะครับบ้านแก๊งทำอะไรได้บ้างนะครับเติมน้ำมันหน้าบ้านได้นะครับอย่างเฟี้ยวนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ระบบใหม่นะครับสามารถที่จะเปิดปิดล็อกประตูได้ด้วยนะครับไม่ให้คนอื่นเข้าบ้านของเราเองเนาะกดไปที่ตัว N นะล็อกประตูนะครับนี่แล้วก็กดต่อยเพื่อที่จะปลดล็อกประตูนะครับนี่แล้วก็ด้านบนนะจะมีเตียงนอนด้วยนะครับเหมือนกับบ้านของเรานะครับแล้วก็ด้านบนนะมีจุดล็อกประตูทุกที่เลยนะครับนี่ที่เป็นประตูนะอันนี้เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับแล้วเราก็นอนได้ด้วยนะครับนี่นอนบนเตียง <laughs> นอนบนเตียงแบบชิวๆนะครับนี่เพราะว่าเป็นบ้านของเรานะครับเป็นบ้านแก๊งนะถ้าใครมีเพื่อนเยอะชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับและตอนนี้เดี๋ยวเรามาโชว์ map ในเซิร์ฟนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า map เยอะมากนะครับพวกโรงพยาบาลสถานีตำรวจอะไรต่างๆนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสน.ตำรวจนะครับนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับประตูนะหน้าสน.นะครับเราจะเปิดปิดเองไม่ได้จะต้องเป็นตำรวจเท่านั้นที่ปลดล็อกประตูให้นะครับอย่างเช่นถ้าตำรวจจับโจรมาแล้วนะครับก็จะเอามาปล่อยตรงนี้ใช่ปะและทีนี้โจรบางคนนะครับมันอาจจะคิดหนีนะครับแต่ถ้าว่าหนีไม่ได้เพราะว่าประตูตรงนี้มันล็อกอยู่นะครับนี่มีระบบแบบนี้ด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวนะเขาก็ใช้ระบบประตูให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับในเซิร์ฟนี้นะแล้วก็เราสามารถที่จะมาจ่ายค่าปรับตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีตำรวจประจำอยู่ตามสอนอนะครับในเซิร์ฟนี้นะเห็นปะเท่มากเลยนะครับแล้วก็เปิดไมค์ได้นะกด B นี่แหละนะครับนี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้ระบบเยอะมากเลยนะและจุดต่อไปครับก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาลในเซิร์ฟนั่นเองครับนี่เป็น skin คุณหมอนะครับโคตรเท่เลยนะครับนี่ถ้าใครเป็นหมอนะครับบอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับสาวติดตึมแน่นอนนะครับเพราะว่าหล่อจัดนี่แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับวิธีเข้าโรงพยาบาลนะครับเราต้องมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็กด shift ที่หนึ่งนี่เพื่อที่จะกระโดดนะครับแล้วก็ต้องขึ้นบันไดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปหาหมอด้านบนนะครับนี่ด้านบนนะก็จะมีจุด craft ของอยู่ตรงนี้นะครับเป็น craft ยาเนาะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นจุดนอนเตียงนะครับสำหรับผู้ป่วยต่างๆนั่นเองครับและจุดต่อไปที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับนี่ตรงจุดทางเข้านะครับจะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตู้ล็อกเกอร์นะตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้ครับเราต้องมีกุญแจด้วยนะครับแล้วก็เก็บของได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับนี่ด้านในนะครับจะมีจุด craft blueprint แล้วก็จะมีจุด craft งานดำแล้วก็จุดสร้างอาวุธนะครับจุดสร้างอาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับมีของมากมายเลยนะครับนี่มี เอ่อไม้พูนะครับ ไม้เบสบอลแล้วก็ปืนด้วยนะครับเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับเขาก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พวกอาวุธต่างๆนะครับรอติดตามกันด้วยนะเซิร์ฟนี้นี่แล้วก็จะมีจุดอัปเกรดอาวุธนะครับ ให้มันแรงขึ้นนะ แล้วก็จะมี craft เกราะได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากตายยากๆหน่อยนะครับ แนะนำเลยนะ
อ่าก็สำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาครับ
อ่าพี่กี้
ก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟ HASHTAGS City นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ช่วงนี้เหงานะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม